สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ IT ดีๆที่จะพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์ครับและแน่นอนครับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราจะมีงาน Thailand Mobile Expo ที่กำลังจัดอยู่ตอนนี้นี่นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวนะครับงาน Thailand Mobile Expo ปี 2015 กับช่วงต้นปีนะฮะแล้วก็ดูนะครับว่าโทรศัพท์มือถือตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับแน่นอนครับโทรศัพท์มือถือที่เปิดตัวในงานนี้นะครับก็ต้องมี Samsung Galaxy Note Edge อย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าตาของ Note 8 กันนะครับ แล้วก็โจทย์ของผมก็คือวันนี้นะฮะผมจะไปหาโทรศัพท์มือถือ SmartPhone ที่คุ้มค่าในระดับราคาที่อยู่ประมาณ 10,000 บาทนะฮะ10,000 บาทบวกลบได้ เราไปดูว่าตัวไหนที่น่าสนใจและตัวไหนที่ผมจะเอามารีวิววันนี้ครับตามผมไปเลยครับ
มาเดินเที่ยวงานกันสักหน่อยนะครับ งานนี้ก็เป็นการเปิดตัวของ Samsung Galaxy Note Edge นะครับที่เห็นเล่นกันอยู่แบบนี้นะฮะตัวนี้มันสเปคเนี่ยมันโคตรแรงจริงครับ หน้าจอเนี่ยนะครับ 5.6 นิ้วครับ เป็น Super AMOLED นั่นเองครับ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 3,560 คูณ 1,440 กล้องด้านหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 3.7 ล้านพิกเซลนั่นเองครับ ตัวนี้มากับ CPU ที่มีความแรงโคตรๆนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.7 GHz แรมให้มา3 จิกหน่วยความจำในตัวเครื่องมีทั้งแบบ 32 จิกและก็ 64 จิกครับ ด้านข้างที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่า Bench Display ฮะ สามารถที่จะโชว์ผลในขณะที่เครื่องเนี่ยปิดอยู่ได้นะฮะ เราปิดฝาลงมาเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องด้านข้างนี่ก็สามารถที่จะบอกระบบต่างๆได้ครับ ตัวนี้มากับ Android เวอร์ชันที่เป็น 4.4.4 นะครับ แล้วก็น่าจะพร้อมให้เป็นตัว Lollipop เร็วๆนี้ครับ มาดูโทรศัพท์มือถือในราคาที่หมื่นบวกลบกันบ้างนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ Galaxy A5 ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาท มาพร้อมกับ Quad Core ความเร็วอยู่ที่ 1.2 จิกนะครับ อีกตัวนึงก็คือตัว A7 ครับ 14,900 บาท ตัวนี้แพงไปนะครับผมว่า สองตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของการเซลฟี่นั่นเองครับ ตัว A5 และก็ A7 A5 เพื่อนผมซื้อมาแล้วนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้าน กล้องหลังอยู่ที่ 13 ล้าน เซลฟี่นี่โอ้โห เทพโคตรเลยครับ มาดูที่ฝั่งของ vivo โทรศัพท์มือถือที่น่าใช้ในตระกูลนี้ก็เปิดตัว X5 Max นะครับ ตัวที่บางมากๆเลยครับ มีคนสนใจมากมายทีเดียวกับ vivo นั่นเองฮะข้ามไปในส่วนของ Sony แล้วก็ ASUS นะครับ 2 ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่เนาะ ASUS ก็ยังขายใน Zenfone ที่ดีมากๆทีเดียวครับ Microsoft นะครับผมชอบมากๆอันนี้กับตระกูลที่เป็น Lumia 730 นี่ตัวที่อยู่ในงบเลยนะฮะแล้วก็เลนส์เนี่ยทีเด็ดทีเดียวครับ
64 แต่ผมไม่เล่นเกม
ครับพี่ เป็นเลนส์วายพี่
อ๋อ ข้างๆมันจะออกข้างๆเนี่ย
มัน ใช่แนวตั้งก็ผมเห็นผมสองคนกับพี่เลย
เออ
อ่า
มาดูที่ฝั่งของ Oppo กันบ้างนะครับ ค่ายนี้เปิดโทรศัพท์มือถือรุ่นที่เป็น Oppo Mirror 3 ครับ SmartPhone Android ที่มีความกว้างของหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ แล้วก็กล้องด้านหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็เหมาะกับการเซลฟี่ 5 ล้านพิกเซลครับ มาพร้อมกับ Snapdragon CPU อยู่ที่ 1.2 GHz เป็นแบบ 64 บิตนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทตัวนี้ก็คุ้มมากถ้าเกิดชอบที่จะถ่ายเซลฟี่นะ เดินมาหยุดอยู่ที่บูธของ HTC นะครับกับเจ้าตัว Desire 820S นะครับตัวนี้เป็นสุดยอดจริงๆครับกับในเรื่องของประสิทธิภาพหน้าจอกล้องและราคาอยู่ที่ 9,900 บาทตามงบเป๊ะเลยนะฮะสุดยอดมากๆกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ
ใช้ดีไหมตัวนี้
ตัวนี้ขายดีเลยครับ
ทำไมถึงขายดีครับ
สเปคมันสูงราคาไม่แพงเป็น 4G ทั้งสองซิมด้วย ครับผม
เขาส่วนใหญ่ลูกค้าเขา concern เรื่องอะไรอ่ะประกัน
ส่วนใหญ่เรื่องสเปคตัวเครื่องมากกว่า
ศูนย์ เขากังวลเรื่องศูนย์ไหม
ศูนย์ส่วนใหญ่คนที่เล่นในนี้ก็จะเป็นกรุงเทพมันก็มีศูนย์อยู่ในเนี้ยครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสแต่ถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะซีเรียสนิดนึง
ดีขนาดนี้ก็ต้องจัดไปตามระเบียบฮะก็ได้รับใบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันใน Bump Up IT ในตอนนี้กับ 820S ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเราลองมาแกะกล่องเจ้าตัว Desire 820S Dual SIM กันดูนะครับ กล่องของเขานี่นะครับก็มีขนาดที่จะกระทัดรัดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาด้านในนะครับก็จะพบกับนี่เลยโทรศัพท์มือถือของตัว Desire 820S ตัวที่ผมเลือกมาก็จะเป็นสีเทาเนี่ยนะครับแล้วก็มีขอบสีฟ้าครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันไว้ก่อนเลยนะฮะ โอเคระหว่างเปิดเครื่องเราดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับ ภายในกล่องนะครับก็มีประมาณนี้นะฮะไม่เยอะมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวsmall talk นะฮะให้มาด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะครับแท่นชาร์จ no ไม่ใช่แท่นชาร์จดิปลั๊กไว้สำหรับเสียบชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะ ส่วนใบรับประกันต่างๆก็ให้เก็บใบเสร็จเอาไว้นะครับสำหรับการรับประกันของตัว HTC นะครับ ศูนย์บริการของเขาก็อยู่ที่ Fortune เป็นหลักเลยนะฮะ หลังจากที่ไปถามเขามาเขาก็บอกว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องได้ภายใน7วันแล้วก็ มีอะไรก็เข้าไปดูที่ศูนย์ได้ที่ Fortune นั่นเองครับนี่นะครับ คราวนี้เครื่องของเราก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปลักษณ์ภายนอกของตัว Desire 820 กันนะครับภายนอกนะครับถ้าเกิดว่าเราดูด้านข้างนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับเปิดปิดแล้วก็เพิ่มเสียงนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดล็อกของตัวเครื่องนะครับส่วนด้านบนก็เป็นตัวหูฟังนะครับช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลนะฮะส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวที่ชาร์จแบตนะครับเป็นแบบ USB เล็กนั่นเองครับส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้จะเป็นตัว ที่สำหรับใส่ซิมครับเดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะ ซิมนะครับสามารถที่จะใส่ได้2ซิมด้วยกันนะครับโดยซิมที่จะใส่นะครับต้องเป็นนาโนซิมเท่านั้นนะส่วนตัวด้านล่างสุดตัวนี้ช่องนี้นะฮะไว้สำหรับใส่ตัว micro SD นะครับตัวนี้จะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง32 GB นั่นเองครับ
ปิดเรียบร้อยนะครับ หน้าจอของตัว 820S ตัวนี้นะฮะจะมีขนาดอยู่ที่ 5.5 นิ้วครับนี่เห็นไหม มันแมทกับมือผมมากๆเลยครับ การจับการใช้งานเนี่ยก็กระทัดรัดทีเดียวครับวัสดุที่อยู่ด้านหลังเครื่องนี่นะครับเป็นพลาสติกแบบ glossy นะครับก็จะค่อนข้างที่จะ วาวๆนิดนึงนะฮะดูมันวาวนะครับแต่ว่าก็จะต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดเราจับไปบ่อยๆปุ๊บมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะฮะแต่ว่าในงานนี้เขาก็จะแถมตัวเคสมาให้เป็นเคสใสนะเราสามารถที่จะใส่เคสใสเพื่อป้องกันรอยนิ้วมือต่างๆเหล่านี้ได้เลยฮะด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลำโพงคู่นะครับหรือว่าเขาใช้คำว่า BoomSound นั่นเองครับให้เสียงที่ดีมากทีเดียวครับกับ BoomSound ที่เป็นซ้ายขวาแบบนี้นะครับ กล้องด้านหน้านะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนี่คือจุดเด่นที่สำคัญของตัว HTC Desire 820S เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวที่ราคาเท่ากันอย่างตัว PadFone S เนี่ยนะครับตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยจะอยู่แค่ 2 ล้านพิกเซลเท่านั้นเองครับส่วนกล้องหลังนะครับตรงนี้จะมาพร้อมกับแฟลชนะครับอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับตัวที่ผมเอามารีวิวตรงนี้นะครับหรือว่าตัวที่ผมซื้อตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น สีเทานะครับแล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นสีออกสีฟ้าๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เลือกมาก็คือสี ตัวที่เป็นตัวสีขาวแล้วก็ขอบสีน้ำเงินนะผมว่าสีมันแจ่มเกินไปไม่เหมาะกับผมอันนี้ผมว่ามันดูโอเค นะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับถ้าเป็นเรื่องของ CPU ของตัวนี้กันนะฮะตัว CPU ของ 820S นี่ครับจริงๆ CPU ของตัว 820 เนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด 3 รุ่นนะ 820S 820 ธรรมดาแล้วก็ 820Q นั่นเองฮะ 820S ตัวนี้จะใช้เป็นCPU ที่เป็น MediaTek นะความเร็วอยู่ที่ 1.7 GHz เป็น Octa Core ครับเพราะฉะนั้นนี่มันจะแรงมากๆทีเดียวนะครับแล้วมันมาพร้อมกับ RAM นะครับที่ความแรงมากๆเหมือนกันเพราะ RAM เนี่ยอยู่ที่2 จิกครับหน่วยความจำในตัวเครื่องอยู่ที่ 16 จิกนะครับถ้าเป็นตัว 820 ธรรมดาที่ HTC เขาไม่ได้เอาเข้ามาขายเนี่ยนะฮะมันจะเป็น Snapdragon นะครับซึ่งจะมีความเร็วอยู่ที่1 GHz ที่เป็น Octa Core ครับแต่ว่าการที่เขาไม่ได้เอามาขายนะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาถึงไม่เอาตัวนั้นมาขายนะฮะบางคนอาจจะชื่นชอบในส่วนของ Snapdragon ซึ่งถ้าดูแล้วนะครับในเรื่องความเร็วของ CPU แล้วเนี่ยมันก็ ถ้าเป็นตัว 820S ตัวนี้ผมว่ามันก็โอเคนะครับมันก็เป็นที่ลองเล่นดูเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆทีเดียวถ้าจะพิสูจน์ความเร็วนะฮะผมก็แนะนำให้ลองไปดูในส่วนของตัว benchmark ต่างๆผมโหลดตัวAnTuTu benchmark มานะครับ ก็หลายๆเว็บนะครับก็ทำ ไอตัว AnTuTu benchmark ออกมาเนี่ยก็มีคะแนนแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยทำออกมาเนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ 43,500 824 นะครับ ถ้าดูการจัดอันดับนะครับ จัดอันดับเนี่ยถือว่าสวยเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นรองแค่ตัว Note 4 กับ OnePlus One เท่านั้นเองครับ แต่ว่าแซงตัว M8 นะครับ แล้วก็ตัว Huawei Mate 7 Xiaomi Mi นะครับ 4 แล้วก็ตัว Galaxy S5 นะครับ ถือว่าถ้าเกิดว่าดูจาก Antutu ตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นตัว HTC Desire 820s เนี่ย สเปคเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วก็กินขาดเลยทีเดียวครับ ถ้าเทียบกับราคานะ เราลองไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมโหลดมาใช้ก็คือตัว 3D Mark นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของกราฟิกการเล่นเกมต่างๆนะครับ ก็ได้คะแนนออกมาดีประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ที่ผมเคย test ไว้นะฮะมันไม่เก็บไว้ เดี๋ยวลอง run ดูอีกทีก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราลอง run ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับตัว 3D Mark ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมี มาให้โหลดเพื่อดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะฮะ นะครับ ผมพูดถึงนิดนึงนะฮะสำหรับ ในเรื่องของการแสดงผลหน้าจอนะครับ หลายๆคนที่ ได้ลองใช้แล้วผมลองไปอ่านดูเนี่ยมันมีเขาเรียกปัญหาส่วนหนึ่งที่พบกับตัว HTC รุ่นนี้ 820 ก็คือในเรื่องของหน้าจอที่มันอาจจะเป็นเส้นบ้าง เป็นลายจุดบ้างนะครับ ซึ่งผมมองว่าโอเคสำหรับโทรศัพท์มือถือที่สเปคเด่นขนาดนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อดีของตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์บริการของ HTC ก็ควรที่จะเตรียมพร้อมกับการรองรับสำหรับปัญหาต่างๆไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเครื่องตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับมีปัญหาในเรื่องของเส้นหรือลายจุดต่างๆ แน่นอนครับผมจะต้องเอาเข้าไปเคลมที่ศูนย์และถ้าเกิดว่ามันยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ผมก็จะนะครับเอามาแชร์ใน YouTube แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ช่วยกัน ส่งข้อความไปถึงตัว HTC ให้ดูแลในเรื่องของการบริการหลังการขายให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ feedback มาในเว็บไซต์นะเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปสัมผัสสำหรับศูนย์บริการ HTC จริงๆ อันนี้เป็นเครื่องแรกสำหรับ HTC ที่ผม ไม่ได้เอาเครื่องมารีวิว แต่ว่าเป็นเครื่องที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมสนใจในเรื่องของสเปค แล้วก็คุณภาพต่างๆ ของตัวเครื่องจริงๆ นั่นเองครับ ระหว่างรอการทำในตัว 3D Mark Benchmark เนี่ยผมก็เล่าเรื่องนู่นเล่าเรื่องนี้ไปนะฮะก็ ฟังดูแล้วก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้มันคุ้มค่าขนาดไหนนะฮะมันอาจจะมีบ้างที่มัน มีdefect ในเรื่องของหน้าจออะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเอาไปที่ศูนย์เขาแล้วศูนย์เขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็โอเคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลครับ ลองดูครับ ลองซื้อดูลองใช้ดู มีปัญหาก็เคลมนะครับ ถ้าเคลมไม่ได้เรื่องก็เคลมให้มันถึงที่สุดไปเลยฮะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่โหลดมาค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะ fast ภาพไปเร็วๆเฟียบนะครับ โอเคมาแล้วครับ ผลของ การทดสอบ benchmark ที่ได้อยู่ที่ 6,902 นะครับ เขาก็บอกว่าเป็นตัวที่ recommend เลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้เขาก็จะให้ graphic score มานะครับ 6079 Physical Score อยู่ที่ 13115 นะครับ graphic test ตัวแรกอยู่ที่ 35.2 FPS นะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกตัวที่ 2 อยู่ที่ 21.2 นะครับ ก็ Android เวอร์ชัน4.4.4 เนี่ยทดสอบวันนี้พอดีเลยวันที่ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ฮะ ตอนนี้ประมาณ 8 โมง 46 นาทีครับ ก็ถือว่าค่าให้ได้แล้วก็ดูกราฟิกที่ได้เนี่ยสวยงามทีเดียว แล้วก็ ผมดูเรื่องของแสงเงาเนาะแล้วก็ลองเล่นเกมแล้วเนี่ยใช้ได้นะครับสำหรับตัว 820S ครับ ที่มันได้เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแรมมันแรงนะฮะ ก็อยู่ที่2 จิกแล้วก็ตัวที่เป็น Octa Core ด้วยนะครับ คราวนี้เราลองมาดูว่าสำหรับการใช้งานทั่วๆไปของเรานะครับ ว่าถ้าเป็นพวก Facebook เป็น YouTube มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกที่เป็น YouTube กันก่อนเลยครับ นี่ ข้ามไปก่อนเนาะ โอเค สำหรับ YouTube นะครับก็นี่ด้วยความที่ว่าหน้าจอมันใหญ่มากเนาะ <laughs> ใหญ่จริงๆนะฮะ เข้าไปดูBumpUpIT ตอนล่าสุดที่เป็นรีวิว HTC ไม่มีนะฮะ เป็นรีวิวของตัว iMobile ตอนล่าสุดกัน อันนี้ผมต่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านเนาะ ก็จะ อยู่ความเร็วประมาณหนึ่งนะครับ เห็นครับ จะเห็นว่าภาพที่ออกมาจากจอของตัว HTC Desire ตัวนี้นะครับ มันจะคมชัดแล้วก็สวยมากทีเดียว พร้อมกับลำโพงคู่ที่เป็นแบบ boom sound นะฮะ เจ๋งมาก ๆ ทีเดียวครับ นี่นะฮะมาแล้ว เราดูกราฟิกรายการนี่ครับ ผ่านทาง YouTube นะครับ เอาเสียงขึ้นสักหน่อยแล้วกัน อ้าว กดผิด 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 เอาขออีกทีนะฮะ ขออีกที take 2 take 2นะครับ มา เอาเสียงขึ้นสักหน่อยแล้วกันนะครับตึ๊ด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  โอเค มาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ
เห็นไหมฮะ
IT ที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับ กับการอัปเดตข่าวสารในแวดวงของโทรศัพท์มือถือ
YouTube โอเคทีเดียวฮะ
gadget รวมถึงแอปพลิเคชัน ต่างๆที่น่าสนใจครับ
โอเคนะครับสำหรับ YouTube นะครับเราลองมาดูการใช้งานที่เป็นตัว พวก Facebook ต่างๆบ้างนะครับ Facebook นี่เข้าไปที่หน้า Facebook เลยหน้าจอเนี่ยมันใหญ่นะทำให้เราได้เห็นอะไรชัดๆมากเลยทีเดียวนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ครับทุกคนก็เอารูปดอกไม้ออกมาโชว์กันนะฮะนี่ต่างๆนานา ต่างๆนานานี่นะครับนี่ ลองดู รูปที่ผมถ่ายผ่านทางกล้องที่มีความละเอียด 13 ล้านพิกเซลของ 820S ดูสวยทีเดียวฮะ ใช้ได้นะครับ มันใช้ได้ดีเลยแหละฮะ โอเค นะครับ นี่ก็คือ Facebook นั่นเองครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ UI ที่เป็นตัว HTC UI 6 นะครับ Instagram ต่างๆนะครับ แล้วก็การประสอบประสิทธิภาพต่างๆ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันบ้างนะฮะ ว่าภาพถ่ายที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง ผมถ่ายไว้ทั้งรูปและก็วิดีโอเนาะเดี๋ยวเราลองดูรูปกันก่อน นะครับ นี่เป็นรูปของตัว เครื่องของเรานะฮะนี่ อันนี้ถ่ายที่ที่มีแสงน้อยนะฮะในห้องนอนของผม นะครับ ก็ภาพที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะชัดนิดนึงนะฮะแต่สีมันออกเหมือนจะซีดๆไปนิดนึงนะ แต่ก็โอเคนะไม่ได้เลวร้ายอะไรนะฮะก็ถือว่า เหมาะสมทีเดียวครับเรามาดูวิดีโอที่เป็นแบบ HD ของ HD ของวิดีโอที่จะถ่ายนะครับดู วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ ผมถ่าย ลูกสาวของผมนั่นเองครับ นี่มา น้องมอคค่า แบบ มาแล้วอันเนี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs> ฟันมันยื่นมากเลยครับผมน่ารักใช่ไหมฮะนี่แหละครับวิดีโอนี่เป็นภาพถ่ายของมันนะครับ นี่อันนี้เป็น แสงค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ภาพที่ถ่ายออกมาก็ ชัดเจนทีเดียว ลองขยายดู ว่าไงจ้าว่าไงจ้านี่นะครับ โอเค นี่คือภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอของตัว Desire 820S นั่นเองครับ สำหรับบทสรุปของตัวนี้นะโดยรวมเนี่ย ถามว่าตั้งแต่ผมใช้มานะฮะแล้วก็ผมซื้อมาใช้เลยดีกว่าฮะ ผมว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือ SmartPhone ที่ให้สเปคมาเนี่ยแรงทีเดียวนะฮะแล้วก็เข้าใจว่าด้วยราคาที่มัน fix อยู่ที่ 900 บาทเนี่ยนะฮะมันไม่สามารถที่จะใส่ทุกอย่างที่มันแรงๆลงไปได้เยอะนะฮะมันก็จะใส่ได้เป็น CPU ที่เป็นถ้าเลือกที่เป็น Octa Core เนี่ยมันก็ต้อง สวิตช์ไปใช้ที่เป็นค่ายของตัว MediaTek เนื่องจากต้องการที่จะ save cost นั่นเองฮะแต่ประสิทธิภาพของตัว MediaTek เนี่ยออกมาเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะเมื่อใส่แรมเข้าไป2 GB เนี่ยมันก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วจุดเด่นของตัวกล้องเนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับตัว Desire S ตัวนี้นะครับก็คือ ตัวกล้องเนี่ยมันมีความละเอียดสูงมากนะครับกล้องหน้าเนี่ยสูงถึง8ล้านพิกเซลเลยนะฮะถือว่าสูงมากๆเลยถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ย13ล้านพิกเซลก็ถือว่าเหมาะสมณตอนนี้และราคานี้นะครับ หน้าจอเนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็เป็นแบบ Full HD ด้วยลำโพงก็โอเคทุกอย่างโอเคหมด2แถมยังรองรับ ตัวซิมที่เป็นแบบ Nano SIM ซึ่งรองรับทั้ง 3G 4G ด้วยนะครับ เจ๋งมากๆทีเดียวสำหรับตัว HTC Desire 820s นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูจุดที่ ผมคิดว่าเป็นจุดที่ผมกังวลแล้วกันนะฮะอันแรกก็คือในหนึ่งเคยทุกคนที่ไปซื้อ มือถือของ HTC นะครับก็ต้องถามในเรื่องของศูนย์บริการนะซึ่งศูนย์บริการเนี่ย ตรงๆเองผมเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเข้าศูนย์บริการของ HTC เลยนะฮะแล้วก็ แต่ผมก็เห็น ศูนย์บริการเนี่ยเขาโดนบ่นมากๆใน อินเทอร์เน็ตในสื่อออนไลน์ต่างๆว่ามันแบบช้ามากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมคิดว่าก็อยากให้ทาง HTC เนี่ยเข้ามาดูแลในส่วนนี้ว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับผมเนี่ยนะฮะ รับรองว่าผมก็จะพยายามแก้ปัญหาให้ถึงที่สุดแล้วก็จะพยายาม จริงๆมันก็ดีนะถ้าเกิดปัญหาขึ้นกับผมเนี่ยผมจะได้เอามาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่ากระบวนการแก้ปัญหาของ HTC เนี่ยเขาแก้กันยังไงนะฮะ โอเคเราผ่านเรื่องที่เครียดไปมันเรื่องที่สบายๆหนึ่งจุดที่ต้องระวังอีกอันหนึ่งก็คือ รอยนิ้วมือนี่เองฮะ นี่นะครับมันอาจจะทำให้เราแบบว่ากลายเป็นพวกฝ่ายพิสูจน์หลักฐานได้แล้วเราจับแบบเยอะๆเราก็จะเห็นรอยนิ้วมือของเราเยอะๆมันก็เลยมันดูไม่สวยครับผมว่า เขาก็มีแถมตัวเคสให้ก็ใส่ไปเลยนะครับเพื่อป้องกันลายนิ้วมือนะครับอย่างอื่นๆมีอะไรอีกไหมนะฮะสำหรับตัว CPU ที่เป็น MediaTek เท่าที่ผมลองใช้ดูนะฮะก็ยัง ไม่รู้สึกว่า มันช้าหรือว่ามันแฮงหรือว่ามันค้างนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยตัว UI ที่มันเป็น UI 6 เนี่ย มันยังมาไม่เต็มรูปแบบของตัว HTC แต่ว่าในข้อนี้เนี่ยผมให้อภัยได้นะเพราะว่าในเรื่องของราคาในเรื่องของสเปคขนาดนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อจำกัดในเรื่องของ CPU มันเป็นแบบนี้มันก็อาจจะใส่ UI ที่เป็นแบบ UI เต็มๆของ HTC ลงไปไม่ได้นะครับแต่ทั้งนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมมองว่าในงานของ Thailand Mobile Expo นะ ตัวนี้คุ้มค่าที่สุดนะครับ คุ้มค่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคา ในเรื่องของความแรง ในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตา เรื่องของประสิทธิภาพเนี่ย แม่งชนะหมดอะครับ ชนะเลิศทุกอย่าง อย่างเดียวที่ต้องระวังคือเรื่องศูนย์บริการ เพราะมันอาจจะแพ้ในอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลองดูครับ ผมลองมาแล้วนี่ครับนี่ผมซื้อมาเองเลย แล้วถ้าเกิดว่ามันมีคำถามหรืออะไรที่ใครซื้อไปแล้วอยากสงสัยเนี่ยถามมาได้เลยในที่เป็นตัวรีวิวของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ แล้วผมจะพยายามให้ถึงที่สุดกับการใช้งานของตัวนี้ว่าประสิทธิภาพมันดีขนาดไหน โอเคสำหรับตัวรีวิว Desire 820s นะครับ ก็หมดละ ก็พบกันใหม่กับ รีวิวในครั้งต่อไปกับ Bump Up IT ครับ